วิทยาลัยเทคนิคระนอง ด้วยวิสัยทัศน์ มุ่งมั่นการอาชีวศึกษา พัฒนาผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาสู่ไทยแลนด์ 4.0 ภายใต้การบริหารงานโดย นายอารักษ์ จลา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนอง นายศักดิ์สฤษดิ์ หนูเอียด รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางอรวรรณ สังทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายพูนผล จันเกิด รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายธวัชชัย วีระวงศ์วิวัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน ไปพร้อมกับการพัฒนาสังคม ด้วยโครงการมอบความรู้ ทั้งในทางทฤษฎีและการปฏิบัติ เพื่อมอบอาชีพให้กับสังคม ด้วยการจัดทำโครงการออมสินอาชีวะ สร้างอาชีพสู่ชุมชนรุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ลงนามความร่วมมือกับธนาคารออมสินภาค 16 ด้วยการจัดทำโครงการออมสินอาชีวะ สร้างอาชีพสู่ชุมชน รุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ลงนามความร่วมมือกับธนาคารออมสินภาค 16 แผนกวิชาช่างยนต์ ได้จัดทำหลักสูตรฝึกอบรม ช่างซ่อมเครื่องยนต์การเกษตร ในพื้นที่ชุมชนบ้านล่าง ตำบลหงาว อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ด้วยการให้ความรู้ในการใช้เครื่องมือ การเลือกซื้ออะไหล่ในการซ่อมบำรุง การตรวจซ่อม และการประกอบ รวมไปถึงการประเมินราคาการซ่อมและการบริการอีกด้วย แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ได้จัดทำหลักสูตรฝึกอบรม ช่างติดตั้งแผงผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ในพื้นที่บ้านเกาะช้าง ตำบลเกาะช้าง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ด้วยการให้ความรู้ในเรื่องพื้นฐานของระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ วิธีการคำนวณการใช้งานต่างๆ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การใช้เครื่องมือ การตรวจซ่อมและการประกอบ รวมไปถึงการประเมินราคาการติดตั้งและการบริการ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ได้จัดทำหลักสูตรฝึกอบรม ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ในพื้นที่หมู่ 1 บ้านบางมัน ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง ได้ให้ความรู้ในเรื่องพื้นฐานของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน การตรวจวัดอุปกรณ์ หาจุดเสีย การซ่อมบำรุงพัดลม เตารีด หม้อหุงข้าว รวมไปถึงการบัดกรีวงจร และการประเมินราคาในการให้บริการ ด้วยความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะในวิชาชีพที่ดีของนักเรียนนักศึกษา ทำให้ได้รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพในระดับชาติ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2565 และ 2566 และด้วยการมุ่งเน้นการผลิตสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ จึงทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาค เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ การประกวดสุดยอดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 และ 2 การประกวดนวัตกรรมด้านการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย และการลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทย จัดโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และยังมีการพัฒนาผู้เรียนในด้านของพฤติกรรม แก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียน ด้วยการจัดทำโครงการ สัมมนาเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมสำหรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เรียนหรือ แฟนหอม โมเดล ของศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยเป็นการรับฟังวิธีการแก้ไขปัญหาจากบุคคลภายนอก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา ปรึกษาหารือ สรุปแนวคิดวิธีการร่วมกัน ออกแบบกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับผู้เรียน